Big ones.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จานเด็ดอีกแล้วนะคะ ผัดถั่วงอกใส่น้ำมันหอยนะคะ คุณสามีชอบมากเลยนะคะ จานนี้นะคะ ส่วนลูกๆนะคะ ก็จะมีน้องเจมส์เท่านั้นที่ทานกับคุณพ่อ
I think wake me up, I just woke up get sensible.
นะคะ ส่วนน้องนิกกี้ไม่ชอบถั่วงอกค่ะ เชิญรับชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเล็กๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ